สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหลาวเงินเมืองยางนะคะ <laughs> น้องหลาวเงินเมืองยางคนสวยนะ อุ้ยคนสวยนะเอ๋ วันนี้น้องหลาวเงิน <coughs> จะมา เอ๊ะ ทุกคนจำคลิปก่อนได้ไหมที่ น้องหลาวเงินบอกว่า อะไรอะ มีข่าวร้ายจะมาบอกอะ คือ คลิปนั้นน่ะที่น้องหลาวเงินไปดูชุดในตลาดแล้วก็บอกชุดในตลาดมันหมด ทั้งหมดแล้วก็ทั้งคุณป้าก็คือปิดร้านด้วย แล้วก็ได้ไป แค่ร้านพี่สะใภ้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็น้องหลาวเงินบอกว่าจะสั่งมา อีก สั่งข้าวทำมาอีกนะคะ โอ้เสียงอะไร คือน้องหลาวเงินจะสั่งให้เขาทำมาคุณป้าเอามาอีก เพราะว่าน้องหลาวเงินชอบชุดนี้ แล้วก็อยากให้แบบว่าคุณป้าสั่งมาให้น้องหลาวเงินชุดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆอ่ะมีคนหลายๆคนนะคะ มีเยอะนะที่อยากได้ชุดนี้อ่ะ แล้วน้องหลาวเงินก็เลยแบบว่า เอาด้วย แต่สาวๆไม่มีใครเอานะ มีแค่น้องหลาวเงินคนเดียวอ่ะ แล้วก็มี แม่บ้านไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เขามีสามีแล้วเขาเรียกยังไง <laughs> นั่นแหละเขาเอาเป็นกลุ่มกันเลยนะคะ แล้วก็น้องหลาวเงินเป็นสาวแล้วก็เอาแค่คนเดียวนะ ไม่มีสาวคนไหนเอาเลย คือเพื่อนๆก็ไม่เอานะคะ เพื่อนๆก็ไม่เอา ก็เลยน้องหลาวเงินเอาคนเดียว เอาคนเดียวใส่คนเดียวสวยคนเดียวอ่ะ ไม่มีใครแย่งซีน <laughs> ไม่หรอก แค่แบบว่า ยังไงอะ เราเป็นสาวเราใส่เราก็สวยก่อนแล้ว <laughs> ชุดวันนี้น้องหลาวเงินเอามา คือจะเป็นชุด สีผ้าไหม สีแดงนะคะ สีแดง นี่เลย จริงๆอ่ะ น้องหลาวเงินสั่ง สวยไหมทุกคน มันเป็นอีกสีนึงนะ ตรงสีตรงนี้มันจะมีสีฟ้านี่ไม่มีนะ แต่มันจะมีแบบว่าสีเขียว สีเขียวแล้วก็เหลือง เขียวอ่อนเหลืองนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้แบบนั้นมา คือถ้าแบบนั้นอ่ะมันจะแบบว่าสว่างกว่านี้ แต่นี่มันรู้สึกว่าสีมัน ดู อะไรอะ มันดูแบบ ไม่สว่างอะ มันดูมืดไป นั่นแหละ มันดูมืดๆไปนะคะ สีมันจะดูมืดๆไป แต่ว่าสีแดงอะ แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลย <laughs> เหมาะสำหรับสาวๆ แต่ว่าสาวๆไม่เอานะคะ ให้ทุกคนดูอยู่ แต่ว่าทุกคนก็บอกว่า สวยอยู่ แต่ก็ไม่มีใครเอา ก็เลย โอเค ไม่เอาก็ไม่เอา เอาคนเดียว ใส่คนเดียว สวยคนเดียว เลิศคนเดียว <laughs> นี่เลยนะคะทุกคน จริงๆอยากได้สีอันนั้นมากกว่า แต่ว่าได้สีนี้มาก็ โอเค สีนี้ก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองมาวัดตัว ดูนะคะทุกคน เห็นกันไหมอ่ะ ทุกคนจะเห็นกันไหม มันต้องมีคนถือกล้องให้น้องหลาวเงินวันนี้ <laughs> ไม่มีคนถือกล้องให้น้องหลาวเงินแหละ ก็เลยจะใส่ไม่ได้ แป๊บนึง
อืม
<laughs> นี่ทุกคน อันนี้ยังไม่ได้เย็บ ยังไม่ได้ตัดอะไรนะ แค่แบบวัด พันตัว ให้ทุกคนได้ดูนะว่าก่อนไม่ได้เย็บ อันนี้แบบว่าทำแบบยังไง เหมือนละครอะ ละครอะไรนะ วันทอง ใช่ วันทอง แล้วเขาจะมีสบายไปแบบนี้ แต่ของเราไม่มี เราเปิดตรงนี้เลย <laughs> ก็จะชุดก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็
ค้นออกไปเอง
ต้องรอดู ต้องรอดูว่าน้องจะเย็บ แบบไหนออกมานะคะ ใช่ไหม คุณแม่ถือกล้อง หลุดหมด <laughs> คุณแม่ถือกล้องให้นะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลย เข้าหน้าน้องหลาวเงินไหม ที่ในบางอาร์เว้ย เฮ้ย สีแดงเหมาะกับน้องหลาวเงินแหละ แดงแบบจ๊าดๆเลย โอเค เมื่อกี้ทุกคนก็ได้เห็นเต็มชุดกันแล้วนะคะ ก็จะแบบว่า <laughs> สีแดงแบบจ๊าดๆ แจ๊ดๆ สีแดงแปรดเลย แต่ว่าสวยนะ น้องหลาวเงินว่าสวยมาก แล้วก็มันเข้ากับหน้าน้องหลาวเงิน สีผิวอะ เหมือนเข้ากับสีผิวน้องหลาวเงิน เหมือนทำให้หน้าสว่างขึ้น <laughs> หรือเปล่า คิดไปเองนะคะ <laughs> แล้วก็อันตอนนี้ซื้อมา อันนี้ชุดละ 150 หยวน 150 หยวน ก็ตีประมาณเงินไทยก็ประมาณ 600 600 700 700 ประมาณ 700 นะคะ มา 700 บาท 700 บาท แพงอยู่นะ <laughs> แพงอยู่นะ 700 บาทอะ 700 บาท ใช่หรือเปล่า ตีผิดหรือเปล่า 500 ฝั่งหนึ่ง ก็ประมาณ 700 700 กว่านี่แหละ ก็แพงอยู่นะ แพงอยู่นะ แต่ก็ชอบอะเนาะ ชอบก็ อยากได้ก็ต้องได้ค่ะทุกคน ตอนนี้น้องหลาวเงินจะมาดูแบบนะคะ ว่าจะ เอาแบบไหน แบบไหนดีแบบไหนดี คือ น้องหลาวเงินคิดไว้แล้วนะคะ ดูไว้แล้วว่า จะตัดชุดแบบไหน แล้วก็ ก็จะมีแบบว่า อาจจะ แต่งเพิ่มนิดนึง <laughs> น้องหลาวเงินนี่ชอบแบบว่า สมมติ แบบชุดเขาเอาให้มาเลือกแล้วนะคะ ให้มาเลือกแล้วน้องหลาวเงินก็เลือกแล้วก็แบบว่า อ๋อ เอาแบบนี้ แล้วก็จะแบบว่า ขอเพิ่มแบบนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง อะไรแบบนี้นะคะ แบบว่าเพิ่มกว่าแบบที่เขาให้อ่ะน้องหลาวเงินจะทำแบบนั้นนะคะ ไม่รู้ทำไม แต่ก็ไม่ได้ไปตัดที่ใคร ไม่ให้ใครตัดนะ คุณแม่ตัดให้นะคะ คุณแม่เป็น ช่าง เย็บเสื้อผ้าใช่ ก็ตัดชุด สวยๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ชุดน้องหลาวเงินที่ใส่ทั้งหมดก็คือคุณแม่ตัด คุณแม่เป็นคนเย็บให้หมดเลยนะคะ แล้วก็น้องหลาวเงินก็บางชุดน้องหลาวเงินก็แอบแบบว่า เอ๊ะ อันนี้ไม่รู้ <laughs> นี่ ชุดนี้นะคะ แบบนี้เลย จะทำแบบนี้ ตรงมันจะมีเป็นแบบ ตัว V อ่ะ คอมันจะเป็นตัว V นะคะ ตัว V แบบนี้ ก็จะ V ก็เหมือนเสื้อนี่แหละ แต่ว่ามันจะ V ออกมาแบบ ออกมาตรงนี้อีกนิดนึง ก็จะ V ลงมา อีกนิดนึง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไม่รู้ว่าจะ แขนยาวหรือว่า แขน ประมาณครึ่งๆ หรือว่าแขนสั้น หรือว่าแขนกุด อันนี้ต้องรอดูนะคะ ไม่รู้ว่า ตอนนี้ยังคิดไม่ได้นะคะ ว่าจะแบบ จะเย็บแขนยาวหรือว่าแขนอะไรดีนะคะ ก็จะ เย็บประมาณนี้เลย แต่ว่าข้างล่างนี้น้องหลาวเงินไม่เอานะคะ แล้วก็ที่ไอ้ที่เขาใส่สายนี่ก็ไม่ใส่ แต่ว่าถ้าถามว่า จะปัก เขาเรียกอะไรอะมุกเหรอ ปักมุกปักอะไร ปักไหมก็ปักนะคะ แต่จะเอารูป ชุดแบบนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าน้องหลาวเงินจะ เพิ่มอะไรอีกนะคะ จะใส่อะไรเพิ่ม จะเพิ่มตรงไหนดีไงนี่ค่ะ เอาแบบถ้าแบบนี้ก็สวยอยู่นะ น้องหลาวเงินว่ามันสวยอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าถ้าน้องหลาวเงินจะเย็บชุดของตัวเองเลยอะแบบว่า ไม่เป็นชุดกลุ่มอะ แต่ว่าเราซื้อมาเย็บแล้วก็จะใส่คนเดียวอะไรเงี้ย คือมันไม่เป็นกลุ่มไง น้องหลาวเงินชอบแบบว่า จะเย็บเสื้อผ้าแบบ ให้มัน ไม่เหมือนคนอื่นอะ จะแต่งไปแบบอีกแบบนึง จะออกแบบอีกแบบนึงอะไรเงี้ยนะคะ แบบคล้ายคนอื่นไหมก็คล้าย แต่ว่าเราจะเพิ่มเติมอีก อะไรอย่างงี้นะคะ แบบนี้ก็สวย แบบนี้ก็สวย แต่ว่าไม่น่าจะเหมาะกับน้องหลาวเงิน เพราะว่า ไม่เหมาะเลย แบบนี้ก็สวยนะคะแบบชุดพม่าเลย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยไปอีก อันนี้ชุด12ปันนานะคะ ท่าน น้องเหล่าเงินอยากเย็บแบบนี้อยู่นะ แต่ว่า ยังไม่ได้เย็บ เพราะว่ายังไม่มีชุด <laughs> ยังไม่มีชุดที่จะเย็บแบบนี้ จริงๆอ่ะ เย็บ เสื้อผ้าชุดอะไรเงี้ย ถ้าเราสมมติเรา ซื้อมา 150ใช่ไหมคะ ซื้อมา150หยวนชุดอะที่ยังไม่ได้ตัดไม่ได้เย็บอะไร150แล้ว แล้วก็จะมาให้คนอื่นเย็บอีกก็จะหมดไปประมาณ ก็แล้วแต่รูปแล้วแต่แบบที่เราจะเย็บนะคะ ถ้าแบบที่มันยากหน่อย มันต้อง หมดอะไรไปกับ กระดุมที่มันเป็นกระดุมจีนอะ ถ้าเราต้องให้คนอื่นเราคนเย็บอะต้องไปซื้อมาใส่อีกเราก็จะแบบมันก็จะ บวกราคาขึ้นไปอีกนะคะ อะไรประมาณนี้มันก็จะแล้วแต่รูปแบบ เสื้อผ้าที่เราจะเย็บเลย ถ้าแบบที่มันสวยแล้วมันยากก็คือจะแบบแพงนะคะ แต่ถ้าแบบธรรมดา เย็บแล้วก็แค่ใส่กระดุมอะไรอย่างนี้ก็150หยวน ก็อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็คือหมดไปแล้วถ้า ธรรมดา150หยวน แล้วก็ชุดอีก150หยวนก็ตีไปแล้ว300หยวนนะคะ300หยวนก็ประมาณ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทอ่ะ โอ้โห ถ้าแบบ ทุกบางคนนะถ้าแบบว่าไม่มีคุณแม่หรือไม่มี เหมือนน้องหลาวเงินอ่ะน้องหลาวเงินมีคุณแม่ใช่ไหมคะคุณแม่ที่เย็บเสื้อผ้าก็จะแบบว่า ถูกหน่อย ถูกหน่อยไม่ใช่ ไม่ได้เสียค่าเย็บนะ <laughs> ถูกที่แบบว่าไม่ได้เสียเลย <laughs> ก็คือคุณแม่เย็บให้ฟรี แล้วก็ถ้าซื้อชุดอะน้องหลาวเงินก็ซื้อเองก็จ่ายเอง150หยวนไปเลย แล้วก็ค่าเย็บก็คือไม่ได้ออกก็คือสบายตัวไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆอะเพื่อนที่เขาแบบว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้เย็บเสื้อผ้า แล้วก็ไม่มีคนเย็บเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ ต้องไปให้คนอื่นเขาเย็บ เขาก็จะหมดตังค์เยอะนะคะ ก็จะแบบว่าบางคนก็ไม่อยาก จะซื้อชุดเยอะ เพราะว่ามันจะออกค่าซื้ออะไม่กลัวไงชุดสมัยเนี้ย แล้วแต่เราจะเลือกรูปแบบไหนเลย ลมแรงมากตกใจหมด ว่าทำไมลมแรงจังเลยอะ น่ากลัว ก็คือแบบว่าค่าเย็บค่าซื้อชุดอะ ไม่กลัวนะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายๆแบบ แล้วแต่เราจะเลือกแบบว่าประมาณ 60 หยวน 70 หยวน หรือว่า 100 หยวน 150 หยวน 200 อะไรอย่างงี้นะคะ มันก็คือแบบว่าตีราคามาตั้งแต่ 60 แล้ว 60 ลงก็จะมีอยู่ แต่ว่าไม่มี เสื้อ ไม่มี ผ้า ไอ้ผ้าที่เป็นเสื้อ ไม่มีอันนั้น แต่ว่าก็ตีขึ้น ก็ 60 ขึ้นไปแหละ ก็ 60 หยวนก็คือแบบว่าราคาเข้าถึงอยู่นะ คือเข้าถึงอะ ชุมชนเข้าถึง ทุกคนเข้าถึง แล้วก็ ซื้อมาค่าเย็บไง คือแบบว่าทุกคนจะไม่กลัวค่าซื้อ แต่ว่าจะกลัวค่าเย็บมากกว่า อะไรอย่างงี้นะคะ ซื้อมาเยอะก็ต้องแบบว่า หมดไปกับ ค่าตัดชุดเยอะ วันนี้ลมแรงมาก ลมแรงกว่าปกติเลยอะ อากาศก็แบบยังไงก็ไม่รู้นะ ตอนนี้อะ คือมัน 2 วันก่อนอะ คือตอนกลางวันอะแดดร้อนนะ แล้วพอช่วงตอนเที่ยงอะแดดร้อน แล้วก็พอตกเย็นอะ คือมัน บ่าย เริ่มบ่ายแล้วมันก็จะแบบว่าท้องฟ้ามืดไปหมดเลยอะ มืดแล้วก็แบบว่า ลม ก็คิดว่าจะฝนตก แต่ก็ไม่ตกนะคะ 2 วันนี้ก็ยังไม่ตก แล้ววันนี้ก็ยังมาแดดร้อน แล้วก็ลมแรงๆ อะไรอย่างงี้อีกนะคะ โอ้ ไม่อยากออกไปไหนเลยอะ คือถ้าออกไปนี่ มันร้อนแล้วก็ลมแรงอะ มันแล้วอีกอย่างก็ไม่รู้จะไปไหนอีกนะคะ คือบางอย่างก็ เล็กแค่นี้เอง ก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะ <laughs> จะไปได้ก็แค่ไป ที่เดิม ที่เก่าที่เดิม แล้วก็มันไปไหนไม่ได้อะ แล้วเราเหมือนก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะคะ ก็ไม่รู้จะออกไปถ่ายคลิปอะไร ก็ถ่ายอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในบ้านน้องหลาวเงินเองนะคะ ไม่ออกไปไหนเลย ก็ทุกคนก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าเบื่อกันนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกัน ในตอนที่น้องหลาวเงินถ่ายคลิปอยู่ในหมู่บ้านเยอะในบ้าน มากกว่าสถานที่นอกบ้านนะคะ <laughs> ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็คือยัง เย็บไม่เสร็จ ยังไม่ได้เย็บ เพราะคุณแม่ยังไม่ว่างนะคะ ก็ต้องรอให้คุณแม่ว่างก่อน แล้วก็ ค่อยมาเย็บให้นะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็รับของคนอื่นอยู่ คนอื่นที่มาเย็บเสื้อผ้าที่คุณแม่ก็ยังรับไว้อยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เย็บ ไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลย ของน้องหลาวก็คือยังเป็นพื้นแบบนี้อยู่ แบบนี้อยู่เลย ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ทุกคน ก็คงต้องรอติดตามต่อไปนะคะ ว่าน้องหลาวจะตัดชุดออกมายังไงบ้าง เมื่อกี้ก็ให้ดูรูปแบบแล้วนะคะ แต่ว่า ก็ต้องลุ้นต่อไปว่าน้องหลาวจะ <laughs> จะเอาแบบที่ คนอื่นเขาเย็บมาหรือว่าจะแบบว่า จะทำอีกแบบนึงนะคะ จะออกมาอีกแบบนึงก็ไม่รู้นะคะทุกคนต้องรอติดตามต่อไปนะคะ เพราะว่า ชุดนี้จะใส่ ไป งานบวช พระบวชเณรบวชลูกแก้วนะคะ ก็คือในหมู่บ้านน้องหลาวเขาก็จะมีลูกแก้วจะบวชอีก นะคะ เป็นพี่สะใภ้เป็นพี่น้องน้องหลาวเงินแหละเป็นพี่สะใภ้ พี่สะใภ้อีกแล้วก็จะบอกว่าพี่สะใภ้คนไหนคือน้องหลาวเงินเขาอ่ะ <laughs> ญาติพี่น้องเยอะมากพี่น้องจากแบบว่า คุณแม่ก็เยอะอยู่แล้วนะคะก็คุณแม่ก็จะแบบว่า จะมีพี่สาวอีกประมาณ5คนนะคะก็นี่ก็เยอะพอสมควรแล้วนะคะลูกๆหลานๆก็เยอะแล้วพอมาถึงฝั่งคุณพ่ออีกคุณพ่อก็จะแบบว่าคุณพ่อจะมีพี่น้องแค่แบบว่า3คนนะคะมีพี่น้องแค่3คนคุณพ่อเป็นคนกลางนะคะ แต่ พี่น้องของคุณย่าน้องหลาวเงินอ่ะคือแบบ เยอะมาก เยอะสุด แล้วก็แบบว่าจำไม่ค่อยได้บางคนก็คือแบบว่าถ้าเจอข้างนอกน้องหลาวเงินยังไม่รู้เลยว่าเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างงี้นะคะแบบนี้ก็มีนะคะน้องหลาวเงินอ่ะ โอ้โหคือมันจำไม่ได้หมดจริงๆอ่ะ แล้วก็ บางทีก็แบบว่าเคยเจอกันอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็แบบ เคยคุยกันเคยแบบว่าเคยเจอกันอะไรอย่างงี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกันแล้วก็พอแบบว่าที่บ้านมีงานหรือว่า ทางนู้นเขามีงานก็จะแบบไปช่วยกันใช่ไหมแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็แบบเราเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ <laughs> ก็งงไปอีกจ้าแล้วก็แบบ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเขามาพูดถึงเรื่องพี่น้องอะไรพูดถึงคนคนนี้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  คนไหนอะใครอะอยู่ที่ไหนอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ตอนนี้ก็ยิ่งแบบว่าห่างเหินกันห่างหายกันไปเยอะมากกว่านะคะเพราะว่าอาจจะ เพราะยังไงอะคือเขาก็ปิดด่านอีกนะคะ ปิดด่านปิดอะไรเขาไม่ให้แบบว่าเข้าหากันอะไรเงี้ยก็คือในเมืองยางก็เมืองยางแต่ว่าทางเชียงตุง ท่าขี้เหล็กอ่ะ ก็จะไปหากันได้ แบบว่าไปเราไปได้แต่ว่าถ้าทางเมืองลาเมืองแผน สือลืออะไรอย่างงี้ไปไม่ได้นะคะมันก็เลยแบบว่า ก็ไม่ได้เจอนะคะมีงานก็ไม่ได้เจอซึ่งตอนนี้ คือพี่สะใภ้เขาก็จะบวชอีก บวชลูกแก้วนะคะก็คือแบบว่าพี่น้องก็อาจจะไม่ได้มาครบไม่ได้มาหมดที่แบบว่าอยู่ทางเมืองลาเมืองแผนอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้เข้ามานะคะ <sighs> ยังไงอะ ก็น่าเศร้าอยู่นะ <laughs> ที่แบบว่า จะมีงานทั้งทีอ่ะแต่ว่าพี่น้อง ไม่ได้มาครบก็ มันก็ ไม่ค่อยอบอุ่นเท่าไหร่เนาะมันดูแบบว่าดูในงานเราเห็นคนนู้นคนนี้เอ๊ะทำไม ขาดอีกขาดคนนี้คนนี้อะไรเงี้ยมันก็จะ <laughs> ความอดอุ่นความอบอุ่นมันก็จะ ไม่ค่อยมากนะคะ พี่น้องเยอะ <laughs> พี่น้องเยอะ <laughs> พูดถึงพี่น้องเยอะนี่หรอกอันนี้ ขำ เจอข้างนอกไม่รู้จัก <laughs> ไม่รู้จักเป็นพี่น้องกันไม่รู้จัก <laughs> ผมไม่รู้จัก เราก็รอดูไปรอดูอีกคลิปรอติดตามชมอีกคลิปหนึ่งนะคะว่าจะ ตัดชุด ออกมาแบบไหนนะคะ ซึ่งเวลาจะตัด ชุดนี้น้องหลาวเงินจะถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้ดูนะคะว่า น้องหลาวเงินก็ต้องช่วยคุณแม่อยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นชุดของน้องหลาวเงินนะคะ ถ้าน้องหลาวเงินไม่ช่วยก็คุณแม่ก็ไม่เย็บให้ค่ะเพราะมันเย็บฟรีเนาะก็ต้องช่วย ตัดผ้าน้องหลาวเงินยังตัดไม่เป็นนะคะ ตัดแบบให้มันเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกยังไง เป็นทรงเหรอ <laughs> ก็คือตัดแบบ ให้มันเป็น ชุดเลยอ่ะก็ไม่มันจะตัดผ้าให้มันเป็นแบบว่า เป็น อันนี้เป็นช่วงแขนอันนี้เป็นช่วงไหล่อันนี้เป็นช่วงหน้าอกหรือว่าตรงเอวตรงหลังอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะมีแบบนี้ก็น้องหลาวยังตัดไม่เป็นนะคะอันนี้ก็คุณแม่ก็จะตัดไปแล้วก็เวลาที่แบบ ตัดเสร็จหรือจะใส่ลายตอกลายอะไรอย่างนี้น้องหลาวก็ต้องทำนะคะแล้วก็ ใส่กระดุมอะไรอย่างนี้ก็ต้องเป็นน้องหลาวเงินถ้าไม่ทำก็ ไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่เย็บให้ค่ะแล้วก็ถ้าแบบว่าชุดคนอื่นแล้วคุณแม่เย็บเสร็จแล้วต้องมาปักกระดุมอีกต้องอะไร ปักกระดุมปัก อะไรต่างๆอีกก็ต้องเป็นน้องหลาวเงินนะคะก็คือแบบว่าอันนี้คือแบบว่ายังไง ให้เย็บฟรีแล้วก็ช่วยแบบว่า <laughs> ช่วยแบบว่าอะไร <laughs> ปักกระดุมติดกระดุมให้อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือแลกกันนะคะ <laughs> ไม่ได้แบบว่าฟรีจนไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่นะคะได้ต้องทำค่ะไม่ทำไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ย โอเคค่ะงั้นก็รอดู อีกคลิปนึงนะคะรอติดตามชมอีกคลิปนึงเวลาจะตัด ชุดผืนนี้นะคะทุกคน กะจะเอา2ชุดแต่ว่าได้แค่ชุดเดียวไม่รู้ว่าจะเอาอีกไหม พอก่อน <laughs> พักก่อน แม่บอกให้พักก่อนนะคะ <laughs> ชุดพักก่อนค่ะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้น้องหลาวเงินก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากพี่ๆทุกคนติดตามชมและเป็นกำลังใจให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ แล้วก็รอติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม กดกระดิ่งทั้งหมดให้น้องหลาวเงินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย